บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากในหลวง เทพไชยาอุ่นหนู หรือเทพนครนายก แชมป์สนุกเกอร์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และล่าสุดกับการคว้าแชมป์โลกเป็นคนที่หกของประเทศไทย ด้วยแบบอย่างแห่งความเพียรจากพระจริยวัตรที่ยิ่งใหญ่ของในหลวง คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้เทพไชยาอุ่นหนูก้าวไปอย่างไม่ย่อท้อ
ในฐานะนักกีฬานะครับ พระองค์ก็ทรงเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมพัฒนาฝึกซ้อม พัฒนาฝีมือตัวเองทำให้ก้าวไปในระดับอาชีพ และทำให้ไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ แล้วก็ทำให้พระองค์ท่านภูมิใจด้วยครับ
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน